สัปดาห์ที่แล้วหุ้นหนึ่งตัวที่ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลยก็คือหุ้นของ Apple ครับตั้งแต่ที่ถูกออกมาปรับน้ำหนักการลงทุนนะครับทั้งจาก Barclays แล้วก็มีเอ่อ Piper Sandler นะครับล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปัจจัยที่เข้ามากดดันหุ้น Apple กันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลสหรัฐนะครับเตรียมจะฟ้องร้อง Apple ครับในข้อหาการผูกขาดตลาดทุนนะครับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี บอกว่าตอนนี้กระทรวงยุติธรรมครับเตรียมการจะฟ้องร้อง Apple นะครับโดยมุ่งเป้าไปที่ Apple Watch ซึ่งใช้งานได้เฉพาะกับ iPhone รวมไปถึงบริการอย่าง iMessage ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นบริการบนอุปกรณ์ Apple เท่านั้นนอกจากนี้เนี่ยก็มี Apple Pay ด้วยซึ่งเป็นระบบการชำระเงินของ Apple นะครับ โดย New York Times ระบุครับว่ากระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเตรียมการจะดำเนินคดีการต่อต้านการผูกขาดของ Apple นะครับซึ่งมีการเกี่ยวข้องกับบรรดาอุปกรณ์ใน Ecosystem ของ Apple ครับ ซึ่งถ้าหากว่าการฟ้องร้องเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะเป็นความเสี่ยงต่อการต่อต้านการผูกขาดครั้งใหญ่ที่สุดของ Apple ในรอบหลายปีโดยสหรัฐนะครับถือว่าเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของ Apple แล้ว Apple ก็ระบุว่าการทำงานของโปรแกรมอย่าง iMessage แล้วก็ Apple Watch เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้ iPhone แตกต่างจากโทรศัพท์ Android ครับ ข่าวนี้ก็เกิดขึ้นมานะครับในช่วงที่นักทุนแล้วก็นักวิเคราะห์กังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่ Apple ต้องเผชิญรวมไปถึงกฎระเบียบในกฎระเบียบของยุโรปด้วยนะครับเกี่ยวกับการควบคุมของ Apple Store ที่มีการจำหน่ายซอฟต์แวร์แล้วก็นอกจากนี้นะครับ iPhone เนี่ยก็มี การจับตากันเรื่องของการฟ้องร้อง ก่อนหน้านี้ก็มี Apple Watch ครับที่บอกว่า มีการละเมิดสิทธิบัตรบางอย่างด้วยนะครับซึ่งนักวิเคราะห์ออกมาระบุว่าตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นของ Apple นะครับเริ่มเห็นสัญญาณแรงเทขายเกิดขึ้นแล้วหลังจากปีที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นมาได้มากกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เองทาง Apple พยายามจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการพูดคุยกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็พยายามจะอธิบายความเข้าใจนะครับเรื่องของการต่อต้านการผูกขาดกับคณะกรรมการทั้งในฝั่งของยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาครับ
มาดูที่กราฟของตัว Apple นะครับ อยู่ดีๆก็ลงมาทดสอบใกล้จะทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันอีกรอบหนึ่ง เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันถูกทดสอบและหลุดลงไปนะ เมื่อวันเดือนตุลา ปีที่แล้ว แต่ว่าก็ใช้ระยะเวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียวแล้วดีดกลับขึ้นมาได้ ไอตอนได้แท่งแดงตอนแท่งนี้ไปนะ โอ้โห ผมก็ห่อเหี่ยวเหมือนกัน เพราะผมก็มีหุ้นเขาอยู่ แต่พอมันดีดกลับขึ้นมาได้ก็รอด อ่ะ อยู่ดีๆลงมาอีกรอบหนึ่งแล้ว อ่ะ เรามารอดูกันนะฮะว่า Apple เส้นเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันจะยืนได้ไหม เมื่อกี้ข่าวที่ปั๊บบอกเป็นหนึ่งในแรงกดดันนะ ก็คือเรื่องของการอาจจะถูกเนี่ยทางฝั่งสหรัฐเนี่ยรัฐบาลตัวเองเนี่ยลงทัณฑ์ แต่จริงๆแล้ว Apple ก็มีความเสี่ยงอีกหลายเรื่อง ตลาดใหญ่อันดับสองของ Apple เองก็คือจีนเองเนี่ยก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจจีนพอยังไม่ฟื้นนะ ยอดขาย Apple ที่จีนก็ชะลอ คือคนอยากได้มือถือใหม่ไม่จำเป็นต้องซื้อ iPhone เนี่ยไปซื้อมือถือจากค่ายข้างในนั้นน่ะข้างในจีนเองทั้งหัวเว่ยเสี่ยวมี่เนี่ยราคาถูกกว่าถูกไหมการแข่งขันที่สูงทั้งเรื่องนี้ก็กดดัน Apple ด้วย กับปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเศรษฐกิจโลกนะปีนี้มุดเฟดเอาไม่อยู่เงินเฟ้อแรงแล้วเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยแปลว่าบริษัทใดที่มียอดขายทั่วโลกมันเลี่ยงไม่ได้มันก็อาจจะชะลอเพราะฉะนั้นก็มีอยู่สามปัจจัยนะที่ผมมองว่าเป็นแรงกดดันต่อราคาหุ้น Apple ในปีนี้แต่เวลาเรามองอ่ะเรามองแต่แง่ร้ายไม่ได้มองในแง่บวกได้บ้าง Apple เนี่ยกำลังจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนาะก็มีทั้ง iPad Pro ที่ปีนี้เดี๋ยวก็จะออก MacBook Air แล้วก็มี Vision Pro ไอตัวแว่นที่เรารีวิวเนี่ยไปดูมาแล้วคือแต่ละคนที่ไปรีวิวมาเนี่ยบอกว่าประทับใจแล้วก็บอกว่าเป็นของที่ เป็นของที่ต้องซื้อมากที่สุดหนึ่ง หนึ่งอย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องมาดูว่า Apple จะทำตลาดให้ฟื้นกลับมาได้ไหมหลังจากที่ iPhone สิบห้า นะคือทำยอดขายไม่ตามเป้าอันนี้คือมุมหนึ่งนะ สองก็คือกระแสเขาเรียกว่า เอ่อในเรื่องของความนิยมในเรื่องของ Metaverse Trend ที่กำลังมาความต้องการสินค้าของ Apple ในเรื่องของมิติของตัวซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆอย่างเงี้ยต้องบอกว่ารายได้ของ Apple ที่มันมาจากในเรื่องของที่เป็นเขาเรียกว่า อ่าจากการเก็บ subscription fee เนี่ยจริงๆแล้วมันยังโตคือรายได้จากซอฟต์แวร์มันยังโตได้ดีมากกว่าตัวฮาร์ดแวร์ เพราะฉะนั้นคือถ้ามันเห็นเทรนด์เนี้ยยังมีอยู่มันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่อ่าเขาเรียกพยุงให้ราคาหุ้นของ Apple เนี่ยไม่ลงมาแย่มากเกินไปแต่ว่าแน่นอนว่าสำคัญและตอนนี้คือ Apple เนี่ยเมื่อยอดขาย iPhone ซึ่ง iPhone มันมีสัดส่วนเยอะที่สุดในบรรดาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมันชะลอก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารในการคลอดผลิตภัณฑ์หรือว่าดันตัวผลักดันตัวอื่นๆออกมาซึ่งอย่างที่บอกไป Vision Pro เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่ลองมาดูครับว่าจะทำให้ราคา Apple เนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นได้อีกหรือเปล่าครับ